พระคิตตาเยนัสัทธมารภคปาเปนตาทินาพยาสเตปหาเสนโตพยาสันตังนมามิหังพระคิตตาเยนัสสัทธมารภคปาเปนตาทินา พยัสเตปหาเสนโตพยสนตังนัมมามิหังพระคิตตาเยนะสัทธรมารคคปาเปนะตาทินาพยัสเตปหาเสนโตพยสนตังนัมมามิหัง พระคิตตาเยนัสทธรมมาภคปาเปนะาตาทินาพยสเตปหาเสนโตพยสันตังนัมามิหังพระคิตตาเยนัสทธรมมาภคปาเปนะตาทินา พยาสเตปหาเสนโตพยสันตังนัมามิหังพระคิต,ตาเยนะสัทธรรมาพระคาปาเปนะตาทินาพยาสเตปหาเสนโตพยสันตังนัมมามิหัง พระคิดตาเยนสัสทธรรมาภคปาเปนะตาทินาพยาสเตปหาเสนโตพยาสันตังนามามิหังพระคิดตาเยนสัสทธรรมาภคปาเปนะตาทินา พยาสเต้ปหาเสนโตพยาสันตังนัมมามิหังพระคิตตาเยนะสัตธรมาภระขปาเปนตตาทินาพยาสเต้ปหาเสนโตพยาสันตังนักมามิหัง พระสัตธรรมทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าพระองค์ใดผู้มีบาปอันหักทำลายแล้วมีพระอรุณภัยคงที่ทรงแจกแล้วพระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงยังสัตว์ผู้กลัวภัยให้หายกลัวข้าพระเจ้าขอนอกน้องพระพุทธเจ้าผู้มีภัยอัลลังับแล้วพระองค์หนึ่ง ภูประเทศการใช้พระคถาบทนี้สิทธิกาเรียจงภาวนากันโลกโรคาไข้เจ็บทั้งหลายศัตรูมุ่งมาดไม่อาจทำได้พินาศจะไปด้วยพระคถาภาวนาป้องกันศัตรูทำร้ายไม่ได้